สิ่งที่นักทำเพลงต้องมีของมันต้องมีไม่มีไม่ได้คราวนี้เราพูดถึงภาพฝันนะครับ มันคือจริงๆแล้วมันเหมือนการวางแผนอนาคตไว้แต่ว่าการวางแผนอนาคตเนี่ยบางทีแล้วเราจะมอง ด้วยศักยภาพตัวเองนะครับแต่ในการวาดฝันเอาไว้เนี่ย คือเรามองให้มันเลยศักยภาพของตัวเองออกไปอีกว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเราต้องการที่จะเป็นอะไรเราต้องการที่จะไปอยู่จุดไหนมันถึงจะเรียกว่าความสำเร็จของเราจริงๆนะครับเอาอย่างนั้นเลยอย่าให้มันมีอะไรมายึดติดเป็นกรอบไว้ครอบเราไว้แต่ให้ดูความฝันของเราจริงๆว่าเป็นยังไงนี้ พอเรามีภาพฝันวาดไว้แล้วนะครับ เราจะค่อยๆถอยสเต็ปลงมาเรื่อยๆว่าใน ลำดับก่อนที่เราจะไปถึงจุดๆตรงนั้นได้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง มันเลยกลายเป็นการวางแผนอีกทีหนึ่งขึ้นไปไม่ใช่ว่าเอาแผนมาวางไว้ก่อน เป็น step step นะแต่ว่าเอาจุดมุ่งหมายมาก่อนว่าเราต้องการที่จะไปที่จุดไหนนะครับแล้วค่อยมาดูซิว่าเราต้องทำยังไงบ้างวางแผนต่อไปนะครับ เพื่อที่ ไอความสำเร็จที่เรา ต้องการจริงๆอ่ะที่เรียกว่าความสำเร็จจริงๆเนี่ย เราจะได้มันมา จริงๆไม่ใช่ว่าความสำเร็จที่แบบ เราประมาณตน เราประมาณว่าเราแค่นี้แหละพอแล้วแต่ความต้องการในความสำเร็จของเราจริงๆมันมากกว่านั้น มันก็จะไม่ได้สำเร็จจริงๆอ่ะคือมันก็ยังแบบมีอะไรที่ค้างคาใจอยู่ใช่ไหมครับงั้นลองวาดฝันเอาไว้แล้ววางสเต็ปวางแผนต่อไปเนาะคราวหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ